สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับของหมอลำใจเกินร้อย พี่น้องแฟนคลับของสาวแจ๊คกี้ผีบ่อยาก หรือช่อง YouTube แจ๊คกี้ผีบ่อยาก channel ทางเพจแจ๊คกี้ใจเกินร้อย หรือแจ๊คกี้ผีบ่อยากแฟนเพจฮอดงานแล้วพี่น้อง ตอนนี้6 โมงแลงแล้วเด้นี่ แต่ว่ายังแดดอยู่ตะเว็นกับว่าท่านตกดินอยู่6 โมงแลงแล้ว ถึงงานเรียบร้อยแล้ว หลังจากไปเที่ยวทะเลมาเหนียวเหนียวน้ำก็บ่ได้อาบ ไม่ใช่ได้ผ้าเปียกเสียดเอาติวุว่าสิจอดอาบน้ำปั๊มพี่ที่เนี่ยก็มึงน่ะล่ะหลับโกนถาดถาดอยู่เฮ้ยมิแต่เจ้าของหลับมาว่าเฮาหลับนำ
หนูได้ยินแต่อีหยังจอดรถ40 บาท
อันนั้นมันหอดงานแล้วต่อ
งานแล้วพี่น้องได้อยู่บ่ผัวฝรั่งไปเที่ยวทะเล
บ่ได้
สิไปได้จังไหนไปเที่ยวทะเลใส่เสื้อคำชะโนด
เนาะอุ้ย
โอ้ยใส่เสื้อกับไปยังบ่ซื้อเสื้อลายดอกลายหยังมันเข้ากับทะลอกทะเลใส่
อันก็บังเอิญบังเอิญได้มื้อนี้อยากกินหยังคิดว่าอยากกินหยังบัดนี้คิดว่ามันสิจะบังเอิญบ่ประสบความสำเร็จจักหม่องจักร้าน
ไปหยังบ่ได้กินจักอย่าง
มันมีร้านไหนมันแซ่บแต่ได้อยู่มันร้านค้าคือแหย่กันอยู่มันบ่แซ่บ
มันต้องไปซื้อมาบ่ค่อยไปซื้ออาหารทะเลมาต่ออยู่อ่างศิลาบ่ค่อยซื้อแล้วเขาเผาเขาหยังก็ไปนั่งกิน
เออเออเออ
มันจังสิได้กินแบบ
อืม
ดังใจเจ้าของอะนะเขาจะไปสั่งนำอยู่หั่นว่าบ่แซ่บ
บ่เอาแล้วสินี่สาดเจ้าของก็มีสั่งไปกินนั่นน่ะยังสิไคกว่าวางสิมันนี่
เพิ่ นไปกับอันผู้บ่าวเพิ่นเด้ยายตุง <laughs> ไปนั่งทะเลนี่เจ้าก็คือฝรั่งผู้เราไปแต่ได้เมียผู้ใดบ่ได้ไปผัวฝรั่ง <laughs> คือฝรั่งพาเมียไปอาบแดดพุ่นแหม ไปตลาดแล้ววันนี้อั่นเพิ่นไปซื้อของร้านเพิ่นแล้วเพิ่นก็ลดให้ข่อยทั้งลดทั้งแถม
หยิบ
ก็เลยว่าฝากกันหอยแมงภู่ไปให้พ่อบึงเลยเด้อว่าซั่นว่า
อ๋อครับหนึ่งแล้วอันบ่ขอบคุณครับขอบ
เรื่องเรียบร้อยแล้วพร้อมกินน้ำจิ้มอยู่ในถุงนั่นไง
ครับพอดีบางคำมันบึงไปตลาดด้วยกัน
ได้ยัง
ที่ตลาดกลับไปซื้อบักหอยแมงภู่แล้วมาถุงหนึ่ง50 บาท
<laughs> เอ้าก็จะได้กินหลายแต่คัน
ก็เลย กินอยู่บ่ทันเหมิดแต่ว่าอันนี้ก็สิกินอีก
เออจ้าจ้า
สิกินฮอดปิดวงพุ่นล่ะ
เออ
<laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ค่ะเพิ่นฝากมาให้แม่ค้าอยู่ตลาด บางบ่อได้แล้วได้แล้วพี่น้องคนไปแล้วพุ่นบอดมาฮอดแล้วเด้อพี่น้องจะได้นอนบ่นี่อ้าย
บ่ฮ้อนว่าซั่นเมื่อย
ฮ้อน
นายสุวนันท์เขียนคิ้ว
เราไปพักผ่อนเรามาเรากำลังสิจุดธูปพี่น้อง
เอามา29 ดอกแล้วมั้ง ไงเลย
ราคาบาก
โอ้ มีไฟแช็กบ่
บ่ ฝ่ากมาเด้อพี่น้องวันนี้เล่นตะเวน ตุ่มกันจุดธูป มันลม ฮ้อนแท้เด้อพี่น้องฮ้อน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 คักฮ้อนแน่ ฮ้อนแท้ฮ้อนว่า มาเด้อพี่น้อง
ท่านเลยชั่วเลย
ไปแล้วไปจุดธูปแล้วพี่น้อง เอามีคนบอกให้ถ่ายรูปเตรียมให้เบิ่งเอาเบิ่งกันน่ะ
โอ้ยแม่มันขี้หาย หนาเหลี่ยมันสั่น
เอาเขาบ่เคยหน้าขาวก็ต้องยอมความจิตนาง
แต่ก็ไม่ยอมว่าหนูหนาขาว
ขาวขาวลูกงามอยู่พุ่นน่ะมึงเบิ่งติล่ะพุ่นน่ะ สวยบ่คักใส่หนาวเบิ่ง อันนี้กูเพิ่มแสงให้บ่คักเบิ่งนะกูเพิ่มแสงให้คักๆก่อน เออเออเออ สวยอยู่บ่พี่น้องเออเออนี่ล่ะสุดนี่ล่ะ
ไปย่างตลาด
เต็มโต ไปย่างตลาดนั่น ไปย่างอาหารทะเลน้ำดีดใส่เพิ่น
ดีใจสุดเจ้าของ
จัดของพี่น้องนั่นกำลังจัดของ จัดของจัดสิ่งจัดของ1 ทุ่มทำการแสดงนะพี่น้องเด้อมาเด้อมากำลังใจหมอลำใจกันเลยนะคะ อิหยังมา ลม กูฮ้อนสุดกูจะไปถอดสุดออกอยู่นี่ จัดของแล้วนะคะ แม่ครัวคือเป็นหน้ายากๆจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะฮ้อน เอ้าบ่มีหม้องสิสิง แดดเฮากะบด
เออโรงงานที่นี่
โรงงาน
โอ้ย
แดด
นี่คือความลำบากของหมอลำที่เขามาแสดงในกทม
แต่ว่าก็ยังดีกว่าฝน
สำหรับผู้มารถบัส เออ
คันฝนนี่โอ้ย
ความลำบากคือแดดร้อนแล้วบ่มีหม้องอยู่ส่วนมากหม้องเราไปลำแต่ละหม้องมันสิเป็นแต่เดินเนาะ
จ้า
มีแต่เดินคักๆเด้พี่น้องมาเล่นกรุงเทพ
เดินอีหลีอหลอเดินบ่มีชายคาให้ส้นเลย
เออ คันลำอยู่บ้านเรายังว่ามีวัดมีวามีศาหลอกศาลา
เมื่อวานอยู่ตลาดหมอชิตเด็กน้อยก็ต้องไปอยู่กลางเกาะไอ้นี่แหมใต้ทางด่วน
อืม อื มๆๆแต่ทางด่วนอาศัยโฮมทางด่วน
แม่นค่ะ มื้อนี้บ่มีหม่องสิไปเพิงเลยใต้ท้องรถ
ใต้ท้องรถ
ใต้ท้องรถอย่างเดียว
อีหลี แต่หมู่หนูมานำรถบัสแต่เก่าก็นอนใต้ท้องรถอีหลีนั่นแหล้ว ตอนนี้แหละมันลำบากอีหลียามร้อนมันร้อนแรง ห่าลางหม้องบ่มีฮอดห้องน้ำห้องในเด้พี่น้อง
อาทิเช่นหม้องนี้น้ำบ่ไหลแล้ว
เดี๋ยวนี้บ่
ค่ะ
โอ๊ยข้อยละว่าสิไปอาบอยู่ข้อยร้อนเอา
น้ำไม่ไหลแล้ว
ว่าสิจอดอาบปั๊มPTอยู่หนึ่งก็ได้ เหนียวแหมออกจากอันกรุงเทพมาแต่เที่ยง
เบิ่งบักม่วงหมู่บ้านนั่นนั่นมื้อนี้สุกแล้ว
สุกแดด
เออสุกเด้อ เมื่อวานเพิ่นเอามายังว่าเป็นนั่น ปกติดีอยู่ยังว่าแข็งๆมื้อนี้สุกแล้วเหลียงแล้ว
อืม
ฮ้อน
ร้อนเดี๋ยวมื้อแลงกูจะไปย่างทะเล ทำอะไรเหรอคะ คนอ้วน
จ้ะ
ตำบักพริกเฮ็ดหยังกินมื้อนี้
ซุปอันหน่อไม้
ซุปหน่อไม้ป๊าดได้กินซุปหน่อไม้เด้อพี่น้องมื้อนี้ได้กินซุปหน่อไม้สัมพรเป็นหอมหอม หอมซุปหน่อไม้
หมายถึงว่าเฮ็ด
ว้าว
มาฮอดชลบุรี
ครัวติ
อืม
อย่าสว่าสิได้กินปลาหมึกเด้อ
เออน่าสิได้
กินซุปหน่อไม้
ไปหยังเอ้านี่แม่หมูกระทะอยู่ใกล้นี่แม่หัวหน้าคือบ่ว่า
โอ้
พากันไปกินเด้อล่ะคือบ่ว่าจั่งซี้
มันฮ้อนมันฮ้อน มันฮ้อนแต่แม่รัฐก็บ่เห็นด้วย
โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยข้อยเห็นด้วยอยู่หัวหน้าอยู่ไสวะ
แต่แม่รัฐก็บ่เห็นด้วยเด้อ
ว่าท่านมาติไปฟังหูรัดบ่
เออ มื้อนั้นแหมที่ว่าได้เพิ่นตื้มให้20,000นั่นแหม
เออ
เออ
อันผู้ใด
เพิ่นขึ้น
หมูกระทะพอดีเด้
มาชวนข่อยไปกินหมูกระทะข่อยเครียดซ้ำฮ้อนๆจังซี่
อีอาทักหาเขาอยู่อ้ายนอนบ่เทิงรถบ่
เออ
ฮ้อน ผู้ใดมาชวนข่อยไปกินหมูกระทะข่อยเครียดซ้ำ
เอา เราอยู่เทิงรถแล้วมาหาแลนบ่
ฮ้อนแล้ว
อันมาเคลียร์กันนะหัวหน้านี่หมูกระทะใกล้ๆนี่เออลูกน้องไปกันนะเพื่อนไปกินหมดทุกคน เออชาบูก็มีห้องแอร์อยู่นี่ เออลูกน้องไปกินหมดทุกคนไปเลี้ยง พ่อบอส บอส เร็วเออ เออเออ เดี๋ยวมันมีร้านหมูกระทะอยู่ครับ เอาแต่สละครับพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์สาวแจ๊คกี้จัดของก่อนเสด็จแต่งหน้าแต่งตาแล้วนะคะเล่นแต่เว้นนะคะมาเด้อมาเด้อมาเด้อ